เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมอาจารย์เอลิเบเกอร์วันนี้เราอยู่ที่เกม เดี๋ยวชื่อเกมอะไรวะ
อ้าว
พี่โจอ่านชื่อให้หน่อยดิผมลืม
เกมอะไรนะ Sign of Silence เออ
Sign of Silence คือผมเห็นว่ามันเป็นเกมแบบเอาตัวรอดโดยทำเล่นเหมือนในเรื่องมันจะคล้ายกับ Quiet Place ครับคือเราต้องทำอะไรก็ตามให้เงียบที่สุด
ใช่แล้ว
ประมาณนั้น
เออ
เกมนี้ใช้ Unity ทำนะครับผมเท่าที่ผมเห็นนะ
เดี๋ยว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 ตัวอะไรอะนะ
นั่นแหละผมก็อยากรู้เหมือนกันตัวอะไรน่ะ
ตัว เวรเก่า
โอเคงั้นเราไม่มีใครเล่นด้วยนะครับผมก็ single play อะไรอะ
ลุย
character นานี้ เฮ้ย
หัวโล้นเชียว
เลือกได้เราเลือกเจสสิก้าครับ
โอเค
select มาลุย คนเดียวนี่นะครับ มาลองของ
จัดไป เขาเรียกว่าประเดิมก่อนไง
อะไร to get back on intro หรือ on to วะ what
On to get back onto the bridge use lift after installing new fuel อ๋อก็คือเราต้องวิธีการที่จะกลับขึ้นไปบนสะพานให้ได้เนี่ยก็คือต้อง เอาฟิลอะไปใส่ไว้ในลิฟต์ ต้องเอาฟิลใส่ไว้ในลิฟต์ก่อนถึงจะใช้งานลิฟต์ได้อืม
ก็คือในเรื่องเราตกมาจากสะพานลงมาจากข้างล่างมันมืดขนาดนี้เลยเหรอวะ แล้วตกไปที่ไหนเนี่ย
เป็นไปได้
พี่โจ สุดยอดเกมครับมาแต่เสียงแต่ไม่มีภาพ โอ้โหเห็นเปิดมาเห็นบั๊กเลยโอ้โห มาละ อะไรวะเนี่ย His kill to look around อุ้ย ฮัลโหลพี่โจอยู่เปล่า
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ที่อะไร
กำลังประมวลภาพอยู่ว่า มันยังไงกัน
เล่นไงวะเนี่ย คือเรามีแค่ไฟฉายในงานหรอ
มันมีอุปกรณ์อย่างอื่นไหม
มีแค่ไฟฉายพี่ไฟฉายที่ให้มาประมาณ
เท่าจำนวนคนแน่เลย
4 คนเท่าจำนวนคน
โอเค
เราทำอะไรได้บ้างเรานั่งยองได้ อันนี้เดินกดวิ่งได้อุ้ยโอ้โหพี่มีหลอดเสียงข้างเห็นปะขวาล่างซ้ายล่าง
อ่าเห็นละเฮ้ยชัดเจน
แล้วมี ไฟฉายไฟฉายมีแบตด้วย ตายห่าแล้ว
เออ
อันนี้เกมไม่อันนี้เกมความผมปรับแสงขึ้นนะจาก50%เป็น 70% นะครับเดี๋ยวผมจะลองปรับคืนดูนะฮะปรับได้ปะวะปรับไม่ได้แล้ว
อืม
งั้นก็ไบนี่ไงลดลง50ของมัน <gasps> ง้อกูเล่นน่ะ
โอ้โห
โอ้โห
โหมืดจัดๆเลยอ่ะ
เอา60แล้วกันนะกำลังอิน โอ้60ก็ไม่ไหววะไม่เห็นที่อะไรเลย
โอ้โหบ้าไปแล้ว
อ่ะ 65 อ่ะ65กำลังดี
อืม
เราต้องทำไงอ่ะไปที่เครื่อง generator ก่อนเหรอ
เนี่ยเพราะมันเหมือนภารกิจมันเหมือนกับว่าเราต้องหาทางขึ้นกลับไปบนสะพานใช่ไหมเราโดยใช้ลิฟต์ เพราะฉะนั้นแล้วเป็นไปได้ว่าอาจจะต้องหาฟิวส์ไปใส่ไว้ในพวกกล่อง generator อย่างเงี้ยเพื่อให้ลิฟต์มันทำงาน
นี่ไง
เนี่ยเราต้องไปดูลิฟต์ก่อน เผื่อ mission มันจะขึ้น
เฮ้ย
อะไรวะ
ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ กดอะไรไม่ได้เลย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว interact
Need more fuel ต้องหาฟิลให้เจอ
เนี่ยสามอันต้องหาฟิวส์สามอัน
โอเคหา3อันในป่าคนเดียว
โหแท้แล้วเด้อ ฮะฮะ
เสียงอะไรอ่ะ เฮีย
ถามเหมือนกันเลย
ผมว่าเกมเนี้ยผมบอกเลย เสียงกูให้เต็ม แค่เสียงป่าต้นไม้ขยับกูยัง เสียงยากก็เอา เฮียพี่
เสียอะไรวะ
เสียงอีทอาร์ตได้ยินใช่ไหม
ได้ยินได้ยิน ปัญหาคือเราต้องไปทางไหนนะ ไปตามทางก่อนไปตามทางก่อน
ไฟฉายก็เปิดบ่อยไปได้ผมเดาแล้วไฟฉายมีวันหมด
มี
มันจะให้เราไปไหนอะ
ก็ แล้วเราจะตามหาฟิลได้จากที่ไหนอะ
Objective ไม่มีเนี่ย มีแค่นี้อันนี้ How to play อ่ะผมอ่านพี่โจดู
ไหนเดี๋ยวสิคุณกำลังติดอยู่ในป่าที่เต็มไปด้วยอันตรายอยู่ในเมืองแดนวิลใช่ไหมภารกิจของคุณคือต้องออกจากที่นี้ให้ได้โดยใช้ หนึ่งในสามหนทางที่เป็นไปได้ก็คือ ทุก every method requires certain item ทุกการกระทำทุกการกระทำบางอย่างเนี่ยจะต้องการ item บางอย่างแล้วก็ action บางอย่างด้วย
แล้วก็
yes echo location Q to spot item
อ๋อกด Q เพื่อ spot ของว่าเราต้องหาที่ไหน
อ่า
โอเคแล้วเนี่ย escape by แล้วก็ออกจากที่นี่
คอยบอกเพื่อน เนี่ย อ๋อแสดงว่าอันนี้คือทางแรกทางแรกคือขึ้นลิฟต์ ขึ้นลิฟต์ออกไปโดยการหากล่องฟิวส์มาใส่เพื่อให้ไฟมาทำงาน
อันที่สอง
เฮลิคอปเตอร์เหรอ
escape hall คือให้ฮอมารับ
อ่า refill generator แล้วก็ อ๋อให้เติมน้ำมันใน generator แล้วก็ให้ install ใส่อ๋อให้ใส่ฟิวส์ใน radio tower แล้วก็ส่งสัญญาณ SOS
อ๋อเลือกได้ว่าจะหนีทางไหนและสุดท้ายหนีด้วยเรือ
โอ้โห ใช่ หนีด้วยเรือเหรอ
ก็คือเติมน้ำมันใส่เรือ
หาเรือหาเครื่องยนต์แล้วก็เติมน้ำมันสักสองสามถัง
โอ
โอเค
เคไหนกด Q สิ โอ้กด Q แล้วแบบมันไม่ได้ช่วยอะไรมากนะพี่เนี่ยกด Q มันแบบเป็นคลื่นอะ
Echo Location เหรอโอ้โห
เกม
จนกว่าจะเจอของหรอมั้งถึงจะใช้ท่า Echo Location ได้ โอเคไม่ธรรมดา
ได้ยินเสียงอะไรในป่า เกมเพิ่งเริ่มไปแค่6 นาทีครับแต่ผมรู้สึกว่าผมเล่นมาแล้ว10 นาที อะไรอะ แมลงวะน่ะ คือเหมือน อะไรวะน่ะอย่าทำเสียงกันสิ แล้วต้องกดสายเรื่อยๆเหรอเพื่อหาของอะ
เป็นไปได้
เพราะเกมนี้เราไม่มี objective ที่แบบเดินแน่นอนครับคือเราต้องเดินสำรวจเองอะ
ใช่
โจช่วยซื้อมาเล่นกับเพื่อนผมผมกลัวมากเลยตอนนี้
ตายละ ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
คือเกมนี้เราต้องทำทุกอย่างให้เงียบครับไม่งั้นจะมีหลอดเสียงขึ้นมาทำไมแต่คำถามคือผมต้องไปที่ไหน ผมต้องไปที่ไหน บอกผมที เฮ้ยตรงนั้นมีเสาไฟเฮ้ย
โอ้ เฮ้ยได้ไงได้ไงได้ไง
ผมเห็นอะไรเรืองแสงตรงนั้นเห็นไหม
อ่า
มีป้าย เหี้ย
เฮ้ย
เสียงอะไรวะเนี่ย
รีบรีบเข้าไปในรีบเข้าไปในร้านก่อนเนี่ย
ไม่อยากวิ่งอะเสียงดัง โอ้โห เปิดไฟอ่านได้ไหม
เก้าอี้อ่ะ
ไฟอ่านได้ไหมได้โอเค เดี๋ยว
อะไรอ่ะประวัติศาสตร์ทางแดนวิลเหรอ
เรามี history ดันวิว
ใช่
1/3 พี่ไหนๆก็ได้มาแล้วอ่านเลย
แสดงว่ามี13แผ่นเหรอ อะไรอ่ะ this line on this อ่าในหน้ากระดาษนี้ start a new journalistic event เป็นเหมือนกับว่ากระดาษแผ่นนี้เป็นแผ่นแรกของการ สืบสวนสอบสวนเรื่องราวในเมืองนี้I'm going to กำลังฉันกำลังข้าพเจ้ากำลังจะไปสำรวจในเมืองที่ชื่อว่าแดนวิลซึ่ง รอดเละซึ่งมันหลบหลบหลบซ่อนเร้นอยู่ในป่าในแมสซาชูเซตส์อ่ะฮะ ถูกปกคลุมด้วยความมืดด้วยบรรยากาศอันมืดมิดและเต็มไปด้วยปริศนา ที่อยู่ดีๆเมืองนี้มันหายไปได้อ้าวอ๋อ เป็นเมืองลึกลับนี่เอง judging for ด้วยด้วยการตัดสินด้วยข้อมูลที่มีอยู่ในเวลานี้ จากหอสมุดในเมืองแมสซาชูเซตส์เนี่ย บอกว่าเป็นไปได้ว่าแดนวิลเนี่ย มันไปไกลยิ่งกว่าเมืองผีไปแล้วอ๋อ ยิ่งแล้วยิ่งวันนี้ก็ยิ่งเข้าใกล้ความเป็นเมืองผีเข้าไปทุกทีทุกทีโอเค
โห ตายแล้ว
โอเค แสดงว่าเมืองนี้มันแทบจะไม่หลงเหลือในแผนที่แล้วเหรอ
เหมือนไม่มีโชว์ในแผนที่อะไรอย่างเงี้ยนะ
โอเค
<gasps>
เฮ้อ
เชี่ย
โหชัดเจน
มาเป็นตัวเป็นตนเลย
มี มีตัวแล้วมีตัวแล้วดูกัน
ส่องไฟได้ใช่ไหม มันจะส่องได้
แสดงว่ามันอาจจะ detect เฉพาะเสียงก็ได้
เฮ้ย
ยี่
เชี่ย try not อะไรอะเมื่อกี้คือไม่อ่านไม่ทัน
Try not to make a voice a noise อย่าทำเสียง
แล้วโอ้โหแล้วมึงขึ้นมาอย่างนี้
โอ้โห ที่
ทำไงอ่ะเอ๊ะนี่ไงฟิว ได้ฟิวอันนึง ได้มึงแล้ว เราห้ามเข้าไปโอเคเราหยิบของเดียว
โอเค โอ้โห เสียวอ่ะ
มันอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เละ
โอ้ยแบตโอ้โหพี่เห็นแบตปะ อ๋อมันเปิดอ๋อมันชาร์จขึ้นเองได้โอเคเราเปิดได้ตลอดพี่
เห็นเห็นเห็น
แต่แค่ต้องปิดเป็นบางช่วง โอ้โหตัวอะไรวะนั่นน่ะ อย่านะมึง อย่านะมึง
โหเสียวอ่ะเสียวอ่ะ
อย่านะมึงอ่ะ
อย่างดีที่ว่ามันไม่ตรวจจับแสง มันน่าจะตรวจจับแค่เสียงอย่างเดียว
โอ้เมื่อกี้เสียงสาม เหยียบหญ้าก็มีผลพี่เหยียบอะไรก็
ใช่ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวมึงมึงมึงเออาจจะโผล่อย่างนี้เลยเหรอฮัลโหลเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยเอ
บ้าไปแล้วบ้าไปแล้วเดี๋ยวก่อน
้ย สะดุ้งเลย
โอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ย
มันวาร์ปมาอย่างนี้เลยเหรอ เค
ไอ้เหี้ยกูน่ากลัวสัสเลย
บ้าไปแล้วเดี๋ยวก่อน
โอ้
โอ
ตายตาย
้
เหี้ยเข้าใกล้ก็ไม่ได้หรอหรือได้วะ เมื่อกี้เราเปิดไฟแล้วไม่เสียงพี่ประเด็นอะ โหน่ากลัว
ทีระยะหน่อยทีระยะหน่อยทีระยะหน่อย
อันนี้ก็ขึ้นไม่ได้เสียงดัง
นอน
โอ้
โอ
เปิดมาเอาเลยเหรอเฮีย
้
เฮียเสียง
เออ
ไอ้เฮียเสียงเหยียบหญ้ากูกลัวเมื่อครั้งแรกเลยเนี่ยกลัวเสียงเหยียบหญ้าตัวเอง
โอ้ย เกินไป
เกินไอ้เหี้ยเกินไอ้เหี้ย
เกินไป โอ้โห
ไอ้เหี้ย
นี่ไม่ได้เล่นนี่ไม่ได้เล่นเองนะนี่ยัง
พี่
ลั่นเลยเดี๋ยวก่อน โห my god
โอ้ อะไรอ่ะ
อ๋อนี่ไงไปแม่น้ำ ริเวอร์โคสโตนแล้วก็ไปเมืองแดนวิลแล้วก็ไปลงเลื่อยไม้
ไปทางนี้ใช่ป่ะแล้วทางนี้ไปไหนอ่ะ
ทางนี้ไม่รู้มัน เราว่าเราว่าเรารีบไปจากตรงนี้ก่อนดีกว่าเพราะว่ามันยังมีตัวอยู่ไงประเด็น
ต้องไป เราวิ่งไม่ได้อ่ะไม่กล้าวิ่งอ่ะ เฮ้ยเหี้ย
โอ้โห
อีกาไอ้บ้า กูไม่น่ามาเลย
หนักกว่า หนักกว่าเดิมอีกเดียว
ผมว่าเกมเนี้ยผมให้คะแนนเรื่องอะไรวะบรรยากาศ คือเสียงยากคือเสียงเหยียบกิ่งไม้หักอ่ะ มันยังนับอ่ะ โอ้โหนู่นนะนู่นนะ
โอเค sensitive งั้นเราวิ่งไปทางแม่น้ำก่อนดีกว่า
โอเคงั้นไปแม่น้ำนะพี่แต่เราจะเดินนะไม่วิ่ง
อย่างน้อยเราก็ อย่างน้อยเราก็เจอเรือ
เนี่ยพี่เห็นกิ่งไม้อย่างเงี้ยผมเหยียบนะ มีเสียงอ่ะคือมีเสียงเหยียบกิ่งไม้หักอ่ะพี่เข้าใจความรู้สึกปะ
เข้าใจเข้าใจ
ผมเข้าใจคนเล่น stealth แบบต้องเอาตัวรอดในป่าแบบเงียบๆอ่ะ เข้าใจเลยอ่ะ
อ่า
ไอ้อีกา โอ้อย่าดิขอร้องอ่ะอีกากูขอร้องละ กูกลัวมึงแล้ว
โหจะรอดไหมเนี่ย จะไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวอีกาเดี๋ยวเหยียบหญ้า
คือพี่เกมเนี้ยเล่น co-op กันพี่แล้วผมเล่นคนเดียวเลยพี่ความกลัวแม่งเพิ่มขึ้น มันเอาทุกอย่างจริงๆอ่ะ แต่ผมงงว่ามันไม่ฆ่าเรานะเมื่อกี้เนี่ยมันแค่ jump scare เราอ่ะ
อาจจะยังไม่ถึง อาจจะยังไม่ aggressive มาก
เรามีฟิวอยู่ในตัวหนึ่งอันไปถังน้ำมัน เขาบอกว่าถ้าเราจะหนีทางเรือเราต้องหา
มีถังน้ำมันเยอะ
engine ให้เจอ
หาเครื่องยนต์แล้วก็เติมน้ำมัน
อันนี้วิ่งได้โอเค มันจะตกไปบางช่วงนะพี่ผมสังเกตอยู่เหมือนโหลดฉากอะ
ใช่ใช่อ่า โหลดฉากโหลดผี
โอ้โห ปิดแบตก่อนแบตจะหมด ดีนะไฟฉาย ผมว่ามันไม่ได้มีตัวเดียวอะพี่ผมว่าไม่มีตัวอื่นด้วยว่ะ
เราจะหลายตัวเลยแหละดูท่าทางแล้วเดี๋ยว
ผมได้ยินสี่ตัวที่มันไม่ใช่ตัวนั้นอะปีนไม่ได้ นี่คือโดด
กระโดดไม่ได้เลยเหรอ
เสียงอะไรในป่าวะ
นี่คือกระโดดแล้วใช่ไหม
เนี่ยติดเดินข้ามไม่ได้โอเคทางนี้ตันไปไม่ได้ ต้องอ้อมไปเหรอ อ้อมได้ปะ
ลงได้ไหมได้
เชี่ยเสียงอะไรวะ
โห
ผมว่ามันต้องมีบางตัวที่ต้องปิดไฟแน่ๆพี่
นั่นละสิเดี๋ยว แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันมีแบบเดียวหรือมันมีหลายแบบ
ตอบไม่ได้อะ ข้ามแม่น้ำมาแล้ว เสียงอะไรในน้ำวะ พูดจริงที่เกมเนี้ยมันเน้นบรรยากาศเสียงหูที่มันหลอนในหูเราเองอะ
อืม
อโลลี่สุดๆ
มาไปแล้วเนี่ย
หาเรื่องไงหาเรื่องซื้อเกมมาเล่นวะเนี่ย
โหดเกินเดี๋ยวกัน
เกมนี้ราคา200กว่าบาทนะครับท่านผู้ชม ผมซื้อมาตอนมันเพิ่งขายเมื่อเลยลดราคา
เป็นเกม200 บาทที่ไม่ธรรมดามาก
คือ ไม่มีจุดหมายอ่ะคือเรารู้ไปทางไหนอ่ะแต่ว่าเราหลงง่ายมากเลยพี่ป่าเนี่ย
อืมนั่นน่ะสิ
นี่ผมเดินอยู่นะเดินแบบชิวๆนะครับเขายังทำตัวชิวไว้
อืม
ปัญหาคือป่ามันใหญ่มากเลยแล้วผมต้องเดินไปทางไหนเนี่ย
อืม
คือตอนนี้ผมไม่รู้ว่าต้องเดินไปทางไหน คำทางไปทุก คำทางไปมั่วมากครับตอนนี้
ทำไมเสียงหัวใจเต้น
เชี่ย โอ้ โห
เฮ้ย โอ้โห มาเป็นเสาไฟเลยพ่อคุณเอ้ยดูกัน
อ้อมอ้อมอ้อมเลยอ้อมเลย
โหดไปไหมอ่ะเดี๋ยว
เฮียดีไซน์ monster มึงเอาไปเลยเย้
ว่าไปแล้ว
พี่โจจะมาซื้อมาเล่นกับผมแล้วพี่ไม่ไหวแล้ว
ต้องลากต้องลากต้องลากลงเบิร์ดมาด้วย
ลากลงให้หน่อยขอร้องละลากลงให้หน่อย
ที่ น่ากลัวเกิน
ถึงเกมผมว่าผมก็ให้คะแนนเต็มแค่เรื่องเสียงกับบรรยากาศอะ โอ้พี่ดูดิ
เฮ้ยมันไกลขึ้นหรือเปล่าวะเดี๋ยวคิดไปเอง
เฮีย ครับเสียง
เออ
ผมว่านะครับพอมันเสียงดังมันวิ่งมาหาผมแน่เลย
โหถ้ายืนนิ่งๆแล้ววิ่งใส่ดิไม่เอานะ
ปิดเกมอ่ะปิดเกมเลยอ่ะ
ไม่ไหวนะ ไปเกมเลยอะลบเกมทิ้งแม่งเลยไม่ไหว
รีฟันด้วย <laughs> ไม่ไหวแล้วอ่ะ
อือ
ไม่ถูกกับเกมผีอยู่แล้วเนี่ย แต่นี่ไม่ใช่เกมผีครับมันคือเกม survive แบบในที่มืดที่เราต้องทำตัวให้เงียบ คือเข้าใจเลยว่าเงียบของมันคือเงียบยังไงอ่ะเงียบจริงๆอ่ะโอ้ยเหี้ย โอ้โห
โอ้กับดัก
นี่กูต้องระวังพวกนี้ด้วยเหรอเนี่ย
เท
ตายห่าแล้ว
่ เฮ้ยน้ำเหรอ
เราต้องไปไหนเนี่ยหลง
เฮ้ยน้ำเหรอ
ลงได้ลงได้
เฮ้ย <laughs> เออดีอะลงน้ำไม่มีเสียง
ถ้ามีอะพี่โอ้โหอย่าพูดเลย บอกเลยครับท่านผู้ชมถ้าใครกล้าอยากเล่นเกมนี้แบบเอาแบบ บรรยากาศนะผมบอกเลยครับ เปิดไฟแค่60หรือ 60% อ่ะ คุณได้บรรยากาศครบแล้วอ่ะ
สุด โหดแสบ
ทางไหนอ่ะประเด็นคือเราต้องไปทางไหนอ่ะ
นั่นน่ะดิไม่รู้อะ
คือผมอยากรู้ว่าไอ้ซิงค์อ่ะมันซิงค์หาอะไร พอดีผมมองไม่เห็นอะไรเลยครับ งั้นผมเดินกลับเข้าไปทางโน้นแล้วกันพี่
อ่าโอเค
โห
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ฮะ
อ๋อวัว
ซากวัวซากวัวแบตจะหมดอีกแล้ว ต้องคอย recharge แบตตลอดนะครับดีนะแบตมันไม่ต้องหาแบตใหม่อะ
เอ๊ะหัวใจเต้น คอยสังเกตคอยสังเกตหัวใจ
เต้นตลก โอ้โหอีกาเวนมึงมาจากทางกูอีกแล้วอะ ถ้ามึงจะดังก็ร้องมึงจะร้องก็ร้องจะร้องช่วยร้องตอนที่กูไม่อยู่ด้วย กลัวเหลือเกินเวลาอีกามันร้องอะพี่
เจียวเลยเจียว
ข้ามโลได้ไหม ไม่ได้
โอ้โหเดินผ่านพุ่มไม้ก็มี
หมาป่าด้วย
โอ้โห มีหมาอีก แต่ละอย่าง
คือผมบอกเลยว่าตอนนี้ผมไม่รู้ว่าไปไหน Objective ไม่ชัดเจนคือเราต้องเดินสำรวจเอาเอง ไม่ก็แล้วไอ้ตัวบ้านนั่นมันก็เนียนกับต้นไม้ได้ด้วยเพราะอะไรวะ ความสูงมันอะ
เออใช่
บางตัวผมเห็นแล้ว ปัญหาคือเราต้องไปทางไหนอะ
พอบางทีต้องคอย
เฮ้ย
What the fuck ไหนวะ
ผม
ดูไม่ทัน
เสียงหิน
ฮะ
เสียงหิน
หินถล่มเหรอ
ไอ้เหี้ย
เอาด้วยเหรอ
เอาเหรอ โอ้โห
อุ๊ย เฮ้ย
คือเมื่อกี้เสียงดังมากอะพี่
เกินไป
ดังแบบขึ้นหลอดแดงอะ
เออ
ต้นไม้สั่นไหวได้เดี๋ยวนะ คงไม่มั้ง โอ้โห
รีบรีบออกไปจากตรงนี้ก่อน
เหี้ย
โอ้โหเอาแม้กระทั่งหินถล่มนี่แบบ โหดจัดอะ
แต่เสียงหินถล่มมันดังจริงพี่ดังมากเลยอะ
โหดเกิน
อีกายอะ อีกายโอเคโอเคอีกายผมยอมรับได้แต่ไอหินไม่โหดเมื่อกี้ ยอมว่ะ ดังเวอร์ ทางไหนอะเอ้ยเอ้ยเฮ้ย
มาได้ไงวะ
ดังนั้นทางที่เรามาปะ
นั่นน่ะสิ
ใช่ทางที่เรามาคือเป็นป้ายใช่ไหม
เหมือนป้าย checkpoint อะดูก่อนว่าป้ายเดิมหรือเปล่า
ป้ายเดิมแน่เลย
หรือเปล่าอะเอ้ยไม่ใช่นี่
ป้ายใหม่
ป้ายใหม่ป้ายใหม่
ไปไหนเดีย เราจะไปไหนอะ
มันบอกว่าอะไรบ้างอะ
ริเวอร์ไปทางนี้ แต่ถ้าไปทางนู้นอะ
เออ
ครัส
โบสถ์กับหมู่บ้านตกปลาเหรอ หมู่บ้านชาวประมง
เราตอนแรกเราเดินมาทางอ๋อเราเดินมาทางนี้ใช่ปะเอ้ยไม่ใช่นี่ cargo lift ไป ครับ
Cargo lift ก็คือจุดแรกที่เราอยู่อ่ะที่มันเป็น ไอ้ลิฟต์ที่เอาไว้ขึ้นอ่ะ
ก็ตรงนี้ดิ
อ๋อนี่เรากลับไปที่เดิมเฮ้ยเดี๋ยวนะ
ที่เดิมเลย ที่เดิมจริงด้วย
ถ้าที่เดิมไอ้ตัวนั้นยังอยู่ป่าวะ
อยู่ผมได้ยินเสียงอยู่
โอเค
งั้นแสดงว่าเรากลับมาที่เดิม งั้นเราไปไหนดีอะ
หรอ
ไปโบสถ์มั้ย
ไปโบสถ์เหรอโบสถ์เออลองไปดูเพราะว่าเผื่อจะมีของ
แต่จำได้ผมเดินไปทางนี้แล้วเจอทางตันปะ
เนี่ยยังไม่เจอเลยอีกายังอยู่
เฮ้ย ผมเข้าใจแล้วมันนั่นไงนั่นไง
เออ
นั่นไง
เออเออ
ผมเห็นมัน
โห
นั่นไง อ้าว โอ้โห
โอ้
โอ้โห
เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว
โอ้โห
เหี้ย
พี่โจ
พอแล้ว
เลิกไอ้เลิกไอ้สัสเลิกเดี๋ยว
ชิบไก่แล้วลงอยู่ในถ้ำเนี่ยนะ อยู่ในถ้ำ
โอเคครับ เหี้ย
โห
โอ้เข้าใจแล้วห้ามเสียงดังขนาดไหนไอ้เหี้ยไม่โดนเลย
โห โดนแล้วโดนตรงจุดมันด้วยนะอี
โอเคครับท่านผู้ชมครับก็ประมาณนี้ครับ
พอ
ไม่ไหวแล้ว
พอ
ไม่ไหวแล้ว นะครับก็กินลั่นเป็น 4-5 รอบแล้วเนี่ย
ใคร ใครใครใครไม่เข้มแข็งพอนี่อย่าซื้อเด็ดขาดแม่งน่ากลัวจริง
คือตอนนี้ผมไม่คือตอนนี้ผมเล่นคนเดียวเลยเว้ยคือความหลอนมันคูณ2อ่ะคือตอนนี้ผมต้องการพี่โจมากเลยใครก็ได้มาเล่นกับผมดิ
เออ เออ โอ้โหเห็นพี่เห็นแค่นี้พี่ก็ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวกัน
ต้องลองนะพี่ต้องลองมันไม่มีมันต้องลองพี่ผมเชื่อพี่จะเข้าใจบรรยากาศแบบผมเลยเพราะพี่อยู่ข้างนอกไงผมอยู่ข้างใน
โอ้โหนี่อยู่ข้างนอกยังกรี๊ดได้อะคิดดูแล้วกันแล้วถ้าอยู่ในเกมแล้วพี่จะเหลืออะไรวะเนี่ย
โอเคครับก็ใครชอบก็ใครอยากให้พี่โจเล่นนะครับก็บอกให้พี่โจเล่นด้วยนะ โอเคครับก็สำหรับอาจารย์เอมิเกอร์แล้วก็พี่โจมาซัก channel ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กูกลัวอะไรสัส
เป็นงี้กับโจออนดิชิบไก่เอ้ยเดี๋ยวกัน